โอเคครับก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะครับท่านผู้ปกครองแล้วก็น้องๆชาวเชียตาทุกๆคนนะครับวันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่พี่ต้องเนี่ยครับได้มีของเล่นใหม่ครับซึ่ง ของเล่นชิ้นนี้นะครับมันจะทำให้มีประสิทธิภาพในการสอนแล้วก็มีประสิทธิภาพในการที่ นักเรียนเนี่ยนะก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยเรียนเก่งขึ้นพี่ต้องตั้งชื่อว่า ไม้ฟ้องที่บ้าน <laughs> โอเคไหมไม้ฟ้องที่บ้านหรือจะบอกว่าเป็นเครื่องมือที่ใช้ฟ้องที่บ้าน ใช้ฟ้องแม่ฟ้องพ่อก็ได้ถามว่าเครื่องมือนี้เป็นยังไงโอเควันนี้เราพี่ต้องก็เลยขับรถใช่ไหมไปแถวบ้านใช่ไหมเสร็จแล้วก็เฮ้ยไปเจออันเนี้ยเราก็เลยรู้สึกเอ้ยอันนี้มันน่าจะมาใช้ในประโยชน์ได้โอเคมันคืออะไรเดี๋ยวเราไปดูตรงนั้นกันโอเคนะว่ายังไงโอเครืดโอเคซึ่งอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับเนี่ยครับมันสามารถที่จะ เนี่ยพี่ต้องถ่ายอยู่คนเดียวใช่ไหมเราสามารถที่จะแบบเคลื่อนที่ทำอะไรก็ได้เลย โอเคไหมเราสามารถเคลื่อนที่ทำอะไรได้ทุกอย่างเลย แล้วถามว่าเอ๊ะมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องของการเรียนหนังสือของเด็กก็เวลาที่พวกเราใช่ไหมดูคลิป ของพี่ต้องคลิปสอนคลิปอะไรต่อมีอะไรใช่ไหม แล้วพี่ต้องเนี่ยนะ จะให้พวกเรานะไปยืนข้างหน้าใช่ไหมพอจะไปถามก่อนข้อนี้เป็นยังไงข้อนี้เป็นยังไงเฮ้ยอันนี้เป็นยังไงโดเมนเราคือต้องยังไงและ เราอยากจะต้องจับ x เท่ากับอะไรของ y หรือ y เท่ากับอะไรของ x หรือไม่สูตรไอ้ตรงปริมาตรนี่ว่ายังไงเราก็จะ เนี่ยแหละครับก็คือจะเป็นการแบบว่า real time เลยนะเป็นคลิปสั้นๆ real time เลยพี่ต้องก็เลยตั้งชื่อตอนนะครับว่าเป็น ไม้ฟ้องแม่หรือไม้ฟ้องที่บ้านโอเคไหมเพื่อที่ตรงนี้ครับจะได้เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับในการที่จะแบบเฮ้ยตั้งใจทำหน่อยตั้งใจดูคลิปหน่อยอะไรเงี้ยครับประมาณนี้แล้วก็ เนื่องจากวันนี้เรามีอุปกรณ์ใหม่ใช่ไหมเราก็เลยอยากจะ ขอมอบบทเพลง รัก ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงนะครับโอเคไปเจอกันเลยอ่ะเนี่ยลองดูปึ๊บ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 มา
ฟ้ายังมีมน ฝนยังมีวันแลงสลากยังมีกินแบ่ง หากเธอแบ่งใจนี้ไม่ มีทางน้ำมันยังมีมน รถยังมีวันล้างแต่อาจจะให้ล้างใจ หมดจนลืมเธอไปไม่มีทาง นึกถึงเหตุการณ์ตอนที่รักกัน มันยังอินในหัวใจ อยากบอกตัวเองลืมเขาสักทีแล้วมีไหม แต่ทำไมใจมันไม่ตามใจ วนเวียนไปแต่รักเธอ เปลี่ยนตัวเองใหม่เป็นคนละคนแต่เปลี่ยนยังไงทำไม รักยังอยู่เหมือนเดิม โอ้ รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง โอ้ สียังมีเปลี่ยน เขียนยังมีวันลบ และคนยังมีวันจม แต่อาจจะจบใจนี้ไม่มีทางร้านยังมีวันปิด คิดยังมีหยุดคิดแต่อาจจะให้คิดปิด ปิดไม่ให้คิดถึงไม่มีทางเฝ้านึกถึงเหตุการณ์ตอนที่รักกัน มันยังอินในหัวใจ อยากบอกตัวเองลืมเขาสักทีแล้วมีไหม แต่ทำไมใจมันไม่ตามใจ วนเวียนไปแต่รักเธอ เปลี่ยนตัวเองใหม่เป็นคนละคนแต่เปลี่ยนยังไงทำไม รักยังอยู่เหมือนเดิม โอ้ รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง โอ้ รักเธออยู่อย่างนี้ อยู่อย่างนี้ ได้ยินไหม ยังรักเธอมาแค่ไหน ได้ยินไหม เข้าใจไหม รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง